สวัสดีครับอาระวาดกล่าวว่าดิตทคซามาการ์โดอันนี้จะมีตระวรรณยุต์สลปปล่าพชเตเทคซาโกเลลาจยาห์นะโอเคที่มาสโยเยออันนี้จะมีตระวรรณยุต์สลปปลาได้ขามาตั้แต่กาบันตั้งแต่สิเลเต้าแต่วนนะเต้าแต่ชิบะเนี่ยอดีตเต้าแต่กาบะแล้วโซเยเสียงสามัญสิเมเสียงโทปิโลซีเสียงตรีโตคุชิเมะวะเนาะเสียงสามัญเสียงโทเสียงตรี เนาะดังนั้นทออตันมาไมเออซาทอပြီးတော့ရေးတယ်ตรีအตันမာไมทอအซาทอပြီးတော့ရေးတယ်โอเคเนาะဒီမှာဈာကွဲမှာကြည့်မြဲเสียง3မှန်ပီလိုစီเสียงโทเสียงตรีโอเคเนาะทออตันมาไมเออซาทอပြီးတော့ရေးတယ်เนาะไมเอနဲ့ရေးလို့ရှိရေไมทောလို့အတထွက်ပေးရတယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုလိုတာဖြစ်ပါတယ်เนาะဒီမှာခออาคาไมเอ ఖా မိုင်းအင်းနဲ့ရေးတယ်ဒါပေမဲ့ပါအသံထွက်ပြရမှာလဲเสียงโทโทအသံထွက်ပြရတယ်เนาะနောက်တစ်ခုကเสียงตรีไมค์โทสาโทပြီးတော့ရေးတယ်เนาะဆိုလိုတာကไมค์โทเนาะဒီမှာไมค์โทနဲ့ရေးလို့ရှိရေးပါအသံထွက်ပြရမှာလဲไมค์ตรีเนาะဒါကအနည်း vartheta ద 라ဝဏယုစာလုံးပေါက်တဲ့အခါမှာဖြစ်ပါတယ်เนาะโอเคဒီမှာကြည့်မြဲคออาဆိုရေးအသံဘယ်လိုမျိုးထွက်မှာလဲ คออาคาโอเคเนาะคออาคาคออาคาไม่เอกโซเยขาดเรามาเทยเนาะไม่โทรลดัดเทียปลยไปได้วเนไอเดียด้วยเจ้าคออาคาไม่เอกค่าค่าลดเทอยไหมคออาคาไม่เอกค่าลดเทียไหมเนาะที่อะไรดับยีมาโซเยคออาคาไม่เอกโซเยแต่เราไม่เทียหมาแล้วขาดลาเทยไหมนัดคู่กาอันนี้ดบบยีมาโซเยคออาคาไม่เอก ขารถถอยได้อันนี้แต่พิมาโซเยคออาคาไม่เอกค่าค่าโทรแต่ถอยเปียเนาะไอ้เราติดทาบูถรถได้น่ากูกาคออาคาไม่โทค่าค่าไม่ตรถถายเปยกเเนอะโอเคนาูัเราพามัคออาคาคออาคาไม่เอกค่าคออาคาไม่โทค่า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  นอตคาพัมเอมคออาคาคออาคาไมเอกค้าคออาคาไมโทคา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 ไมตรีอัตถทยีปยาเรนนอตรีอัตถทยีปยาเรนเนาะนักกูกาทออีทีทออีทีไมเอกทีทออีทีไมโททีทออีที ทออีทีไม่เอทีทออีทีไม่โทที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 โอเคเนาะนั่นเดียวรากลับซออือซือซออือซือไม่เอทซื้อซออือซือไม่เอทซื้อซออือซือไม่โทซื้อซออือซือไม่โทซื้อซื้อเราถอยไหม ซื้อซื้อซื้อนันคอผามสซออือซื้อซออือซื้อไม่เอะซื้อซออือซื้อไม่โทซื้อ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 นัดคู่กะรออูรูรออูรูไม่เอะรู้รออูรูไม่เอะรู้รออูรูไม่โทรู้รออูรูไม่โทรรู้ รูรูรูนัดเรียนขาจะดูภาพไมรออูรูรออูรูไม่เอรูรออูรูไม่โทรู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 ้นักศึกษามอเอมแม่มอเอมแม่ไม่เอแม่มอเอแม่ไม่เอแม่มอเอแม่ไม่โทรแม่มอเอแม่ ไม้โทแม่แม่เราถอยแม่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 น้าตะคอกผ่าแม่มอแอแม่มอแอมแม่ไม้เอกแม่มอแอมแม่ไม้โทแม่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 น้าตะคุกะงอโงงอโงงไม้เอกโง่งอโงงไม้โทโง่ นาฬิกาผ่าไหมงอโงงองอโงงไม่เอะงองอโงงไม่โทรงองโงองอชอไอชายชอไอชายไม่เอะใช่ชอไอชายไม่โทรใช่ชายใช่ชายนาฬิกาผ่าไหมชอไอชายชอไอชายไม่เอะใช่ ชอไอชายไม้โทช้ยชายใช่ช oh ้ลรออามลามรออามลามไม้เอะลามรออามลามไม้โทลาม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 นั่คขอพามะรออามลามรออามลามไม้เอะลามรออามลามไม้โทลาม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 นั่นเรากะ วอไอวายวอไอวายม้เอกวายวไม้โทวาวายวายวาย่ขอบพามวอไอวายวอไอวายม้เอกวายวไอวาไม้โทวายวายานัดครูกนอเอานาวนอเอานาวไม้เอกนาวนอเอานาวไม้โทนาว นาวน่าวน่านอเอานาวนอเอานาวไม้เอกน่านอเอานาวไม้โทน่าวนาวน่าวน่าพออพอพออพอไม้เอกพ่อพออพอไม้โทพอพอพ่อพอนัาจะข้าผ่านไหมพ่อออพ่อพออพอไม้เอกพ่อ พอพอไม้โทพอพพ่อพอโอเคเนาะถ้ากระโดดอนิดัตถีตราวัณญุสาลปปัชเชติคันซาแบบဖြစ်ပါတယ်အလုံးနားလေလင်မယ်လို့ညော်လေပါတယ်အလုံးကြီးတွေ့ပါတယ်နောက်ထပ်သင်ခန်းစာမှာပြန်လည်စုကြမှာဆောဝါဒီครับ